สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NNB เอาละวันนี้พี่นุ้ยจะพาทุกคนมาหนีเจ้าแฮปปี้หุ่นยนต์ทำความสะอาดร้านอัตโนมัติตัวแรกของจักรวาล แต่ดูเหมือนว่ามันจะโดนตั้งโปรแกรมให้ทำมากกว่าการกำจัดของเสียนั่นเองอะในนี้มีหัวใจให้กับเรา3ดวงด้วยนะคะ ฮะ แย่แล้ว เราโดนขังในร้านสะดวกซื้อทุกคน ประตูปิด โอ้โห ไฟปิดด้วยนะคะเนี่ย เอาล่ะ เราจะต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้แล้วล่ะทุกคน วิธีการเล่นเกมนี้นะคะ ก็ง่ายๆเนาะ นี่ด้านหน้าของเราจะเป็นประตูหนีนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเปิดประตูหนีได้เนี่ย เขามีภารกิจให้กับเราทำ3อย่างด้วยกัน นั่นก็คือ เดี๋ยวตามหาเครื่องก่อนเนาะ เครื่องของฉันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ นี่ไง นี่ด้านหน้าของเราจะเป็นเครื่องสแกนของนะคะ นี่ต้องหาของให้ครบทั้งหมด3ชิ้น มันจะมีทั้งหมด3เครื่องเนาะ โอเค ไปหาของกันดีกว่าทุกคน เราจะได้หนีออกจากที่นี่กันอ่ะ โอเค ต่อไปก็จะไปหากล่องสีน้ำตาล นี่ ใช่นี้ปะเนี่ย มันสีน้ำตาลเหมือนกันนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ เผื่อเราจำผิดอ่ะ น่าจะใช่แหละ เอาไว้ก่อน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวดิ เอาฉันเอายาสีฟันมาทำไมเนี่ย นี่กล่องซอสอยู่นี่ เดี๋ยวทิ้งตรงนี้ก่อน โอเค มันเหมือนกัน มันมีขีดสีไอ้แดงๆเหมือนกันอ่ะ แล้วก็ชีสนะคะ โอเค ตอนนี้ได้ของครบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะไปที่เครื่องสแกนกันอ่ะ ระหว่างนี้แบบนี้จะต้องระวังเจ้าตัวเครื่องทำความสะอาดด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมาฆ่าเรานั่นเองอ่ะ นี่เจอแล้ว เอาผิดเหรอ เดี๋ยวมันกล่องสีน้ำตาลเหมือนกันนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกล่องกันนะคะ นายจะทำกล่องให้มันสับสนทำไมเนี่ย <laughs> คล้ายกันมากเลยอ่ะ โอ้ยอยู่ไหนอ่ะ โอ้นี่ไงเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว โอเคเรียบร้อย ได้ครบแล้วนะคะ เอาละเดี๋ยวเราจะไปปลดล็อกกันอ่ะ อยู่ไหนเนี่ย ต้องระวังเจ้าเครื่องทำความสะอาดด้วยอ่ะ มันยังไม่โผล่มานะคะตอนเนี้ย นี่เครื่องแรกของเรา เรียบร้อยได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูเครื่องที่2กันนะคะ เชื้อทำความสะอาดอยู่ไหนเนี่ย ยังไม่เห็นเลยอ่ะ คุกกี้อะไรขาวๆเนี่ย <laughs> แล้วก็กล่องชีสเหรอ กล่องใช่กล่องนี้ไหมเดี๋ยวขอดูอีกรอบดิ กล่องชีสป่ะ ใช่อันนี้แหละ โอเค ว้าวมันมาแล้วมันมาแล้วทุกคนหนีเร็วเพื่อน <laughs> นายมันโอ๊ยคุกกี้ฉันอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องหนีมันก่อนไปไหนแล้วโอ้มันไปแล้วเฮ้ยนี่ใช่ป่ะขาวๆอ่ะ ใช่ไหมโอ้ใช่จริงๆด้วยเหลือคุกกี้นะคะคราวเนี้ย คุกกี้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 โอ้นี่ไง โอ้โหง่ายมากเลยที่หนึ่งต้องเป็นของเราแน่ๆได้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปหาเครื่องก่อนอู้ เฮ้ยมันเฝ้าอ่ะเอ้ยมันโดนสตันเหรอ อ๋อมันโดนสตันเฮ้ยมันตื่นแล้วมันตื่นแล้ว ในแบบนี้สามารถสตันได้ด้วยนะคะมันจะมีเครื่องคล้ายๆแบบเครื่องดึงดูดอะทุกคน โอเคเดี๋ยวขอฉันใส่ของก่อนนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนยายเพื่อน <laughs> เพื่อนจะผ่านมาด้านนี้ทำไมเนี่ย ดีนะที่ใส่เสร็จแล้วอ่ะโอ้ยเฮ้ยเครื่องสุดท้ายของเรา ที่หนึ่งต้องเป็นของเราเท่านั้นอ่ะอะไรเนี่ยโดนัทเหรอแล้วก็กล่องสีน้ำเงินสีฟ้านะคะ อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนอ่ะสีฟ้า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  <laughs> เจอแล้วทุกคนใช่ปะเนี่ยแต่ทำไมด้านล่างมันดูสีเหลืองๆอ่ะมันต้องสีส้มนี่นา ใช่ไหม มันมีกล่องหลอกตาฉันหรือเปล่า ขอดูหน่อยสิหุยนี่ไงอันนี้ก็ออกส้มนะหรือว่ามันมืดเนี่ยเดี๋ยวสีแดงสีแดงว่าอุ้ยไม่ของหายหมดเลย เฮ้ยเจ้าตัวเครื่องทำความสะอาด <laughs> ไม่รู้จะบ่นยังไงแล้วเนี่ย โอ้ยไม่นะ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเฮ้ยที่หนึ่งโอ้โหมีคนได้ที่หนึ่งไปแล้ว เอาใหม่อีกรอบนึงจำไม่ได้ <laughs> มัวแต่วิ่งหนี นี่เรียบร้อยแล้วก็โดนัทนะคะน้ำชาได้ที่หนึ่งไปแล้วอ่ะ เครื่องสุดท้ายของฉัน อีกชิ้นหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวนะนี่อยู่นี่เรียบร้อยได้แล้วนะคะ ปลดล็อกก่อนอย่าเพิ่งมาตอนนี้นะ โอเคเรียบร้อยคราวนี้ก็หาประตูออกได้แล้วนะคะนี่ไงประตูของเรา เย้ วู้ฮู้ ที่หนึ่งไม่ได้อะฉันได้ที่สองก็ยังดีนะ <laughs> สู้สิในที่สุดก็ได้ที่สองนะคะทุกคนออกมาได้เรียบร้อยแล้ว โอเคเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาเริ่มเกมใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อคว้าที่หนึ่งนั่นเองอ่ะ เพื่อเอาถ้วยรางวัลนะคะทุกคน ใช่แล้วฉันจะเปลี่ยนด้านหลังเป็นถ้วยรางวัลนะ <laughs> ไม่รู้จะทำได้ไหมคะเนี่ย เดี๋ยวรอเวลาก่อนนะ รอให้ร้านสะดวกซื้อประตูมันปิดก่อนนะคะ นี่ไงนี่ไงเห็นไหมอ่ะเพื่อนได้ไปแล้วถ้วยรางวัลอ่ะ ฉันยังไม่ได้เลยอ่ะน้ำชาได้ที่หนึ่งไปเมื่อกี้ได้ถ้วยรางวัลเลยทุกคนเฮ้ย เรียบร้อยมืดดับไปแล้วอ่ะ อย่าผลักดิโซนิก <laughs> ในแบบนี้สามารถผลักเพื่อนได้ด้วยนะคะ โอเค อยู่ไหนอยู่ไหน เครื่องสแกนอยู่ไหนเนี่ย เหลือเวลาอีก 8-7 วินะคะ นี่เจอแล้วเครื่องสแกน อะไรอะโดนัทคุกกี้แล้วก็เหมือนมันฝรั่งเลยทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงมันอยู่นั่นน่ะแดงๆสีแดงๆอะ โดนัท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  <laughs> นี่เจอแล้วโดนัท ชิ้นแรก เฮ้ยคุกกี้ชิ้นที่สองแล้วก็อีกอันนึงน่าจะเป็นมันฝรั่งไหม มันเป็นสีน้ำตาลน่าจะใช่นะ เดี๋ยวดูก่อนขอดูก่อน ใช่ไหมใช่ไหมนี่ไงเจอแล้ว มันฝรั่งจริงๆด้วยโอ้มันมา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  <laughs> วิ่งไปหนีไปด้วยนะคะเนี่ย เดี๋ยวนะตู้สแกนอยู่ไหนนี่ไงเจอตู้สแกนแล้วทุกคน เรียบร้อยภารกิจแรกของเรา สำเร็จ โอเคเดี๋ยวไปดูอันที่สองกันดีกว่านะคะ คราวนี้แน่นอนที่หนึ่งใสๆ ไม่มืดแน่นอนอะ <laughs> เฮ้ยหนีอะไรกันมาเพื่อนน่าตกใจจังเลยอะเครื่องสแกนอีกอันอยู่ไหนเนี่ย ฉันต้องการที่หนึ่งนะเครื่องสแกนทำไมไม่เห็นอ่ะอู้มันอยู่นี่มันอยู่นี่ถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ยอย่าตามมาอย่าตามมานะ แถวนี้ไม่มีที่สตันซะเลยดิ หาของก่อนนะคะ อยู่ไหนเนี่ย เครื่องสแกนโอ้นี่ไงตรงนี้ โซนิกก็อยู่นี่ด้วยนะคะเนี่ยโซนิกเหลือหัวใจ2ดวงอ่ะ เค้กเหรอ ซอสแล้วก็ทิชชู่โอเคโอเคโอเคเค้กชิ้นแรกฉันได้แล้ว Happy Birthday <laughs> ทิชชู่เรียบร้อยแล้วก็ซอสของเราอยู่ในครัวนะคะ อยู่ในส่วนของโซนอาหารนั่นเองอ่ะ นี่ไงเรียบร้อยได้ซอสแล้ว ทำไมรอบนี้มันดู easy easy แบบนี้เนี่ย <laughs> แม่ ซูซี่เธอขนขิงมาทั้งไร่หรือเปล่าเนี่ยมาเทใส่เพื่อนเนี่ย <laughs> โอเค เรียบร้อยเครื่องที่2ผ่านไปแล้วทุกคน เฮ้ยเสียใจด้วยนะทุกคนฉันกำลังจะคว้าที่1แล้ว แล้วก็เครื่องสุดท้ายของเรานะคะหวังว่าคงจะไม่มีใครคว้าที่1ตัดหน้านะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ฝรั่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอให้ดูอีกรอบดิเอาไก่ <laughs> เจ้าเครื่องดูดฝุ่น โอ้ยมาอยู่ใกล้ทำไมเนี่ยไก่แล้วก็ถุงเหลืองๆนี่ไงถุงขนมเหลือง แล้วก็ไก่อีกชิ้นหนึ่งนะคะเดี๋ยวไก่ <laughs> ไก่เราจะมาที่นี่ นี่โซนอาหารนั่นเองอะ เรียบร้อย ทำไมมัน easy ขนาดนี้เนี่ยอยากบอกว่า easy เนี่ยเล่นมากี่รอบแล้วครับแม่ เสียงดังสิ <laughs> โอเค นี่เรียบร้อยทุกคน ได้แล้ว นี่แล้วคราวเนี้ย ฉันไปแล้วนะที่หนึ่งอ่ะถ้วยทองคำของฉัน ว่าแต่ว่าประตูหนีอยู่ไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวดิ ต้องมาหาประตูหนีเหรอ ประตูหนีอยู่ไหนเนี่ยจำไม่ได้อ่ะ เฮ้ย ประตูหนีไม่เห็นนะ ถ้ามัวแต่หาประตูแบบเนี้ยฉันต้องชวดที่หนึ่งแน่ๆเลยเคโร สวยแล้วมันอยู่ไหนเนี่ย เอ้ย อยู่ไหนอ่ะ ประตู <laughs> ต้องมาหาประตูหนีอีกเหรอเนี่ยทุกคน ไม่นะ ไม่นะประตู โอ้นี่ไงเจอแล้ว เฮ้ย นายจะมาแอบที่นี่ทำไมเนี่ย เรียบร้อย วู้ฮู้ เราได้ถ้วยรางวัลมาแล้ว เจ๋งสุดๆไปเลยอ่ะ เฮ้ย ซูซี่ สุดยอดมากเลยอ่ะ ฉันรักเธอที่สุด <laughs> โอเค สำหรับตอนนี้พี่ซูซี่ของเราก็ได้คว้าอันดับหนึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
น้อยพวกมนุษย์ได้ที่หนึ่งที่สองหนีฉันไปหมดแล้ว ฉันยังไม่ได้กินใครสักคนเลย
วู้ฮู้ โอเค ตอนนี้เราได้ถ้วยรางวัลมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคน โอ้ สุดยอด มันเท่มากๆเลย <laughs> เอาละสำหรับเกมนี้นะคะ ใครอยากจะเล่นเดี๋ยวพี่นุ้ยจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็แล้วกันเนาะ สามารถกดเข้ามาเล่นกันได้เลยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะ วันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย